หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
คอเกมต้องไม่พลาด FIFA Online 4 เกมฟุตบอลอันดับหนึ่งนำความสนุกแบบจัดเต็มส่งตรงถึงคุณ กับนักเตะดาวดังในการแข่งขันฟุตบอลยุโรปทัพผีแดงนำมาโดยคริสเตียโน โรนัลโด ลุดฟานนิสลอย และปอล ป็อกบา สนุกไปพร้อมๆกับพวกเราแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารคัดเน้นๆทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรดแบบเข้มข้นสำหรับนักสู้ add ไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ ถ้าต้องการสั่งเสื้อจาดอนซานโชกับกระแสต้อนรับอย่างยอดเยี่ยมของแฟนๆทุกช่องทาง ของเหลือไม่เยอะสามารถทักหาแอดมินได้ที่ inbox เพจลิงก์อยู่ด้านล่าง เริ่มกันที่โซชาเผยผีไม่ฟาวจังหวะได้ประตู เกมที่ยูไนเต็ดชนะวูฟ 1-0 มีจังหวะก่อนที่จะนำมาซึ่งประตู ปอล ป็อกบาเข้าบอลกับรูเบนเนเวส และเป็นที่ถกเถียงกันในโลกออนไลน์ว่าลูกนั้นฟาวหรือไม่ โอเลกุนาโซชาให้ความเห็นเรื่องนี้ว่า สัปดาห์ที่แล้วเราบ่นเพราะเราไม่ได้ฟาวมันเป็นจังหวะของเกม ทุกคนอยากให้เกมไหลลื่นและผู้ตัดสินก็ปล่อยมากขึ้น ผมมองว่ามันไม่ได้เป็นการฟาวนะ พวกเขาทั้งสองคนเข้าแย่งบอลกัน และเป็นการเข้าสกัดที่ดีของปอล ป็อกบา ต้องใช้เวลาในการหาแนวทางตัดสินที่ถูกต้อง เราได้รับแจ้งก่อนเกมว่าผู้ตัดสินจะปล่อยให้เกมไหลลื่น กับความสนุกในการเชียร์ฟุตบอล ยูไนเต็ดคว้า 3 แต้มสำคัญในเกมยากที่เล่นไม่ดีนัก แต่พวกเขาก็เอาตัวรอดมาได้พร้อมกับเกาะอยู่บนหัวตาราง ก่อนพักเบรกทีมชาติ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ยอดเยี่ยมของทีม อามัดอยู่กับผีต่อหลังบาดเจ็บตอนซ้อม ดิวล่มแบบไม่คาดคิดครับสำหรับการปล่อยยืมตัวอามัดเดียโลไปที่เฟนูร์ดรอตเตอร์ดัมทีมในลีกฮอลแลนด์โอเลกุนาโซชาพยายามทำให้ขุมกำลังสมดุลมากขึ้นเพราะผู้เล่นแนวรุกในทีมมีร่วม 10 คน แต่กองกลางนั้นมีใช้งานน้อยมากๆ หลังจากสกอตต์แม็กโทมิเน่เพิ่งได้รับบาดเจ็บไป ยูไนเต็ดล้มแผนการปล่อยตัวอามัดแบบยืมตัว เนื่องจากนักเตะได้รับบาดเจ็บตอนซ้อมทำให้เขาจะสู้เคียงข้างพี่ๆในทีมชุดใหญ่ต่อไป โดยมีแข้งซีเนียร์หลายๆคนที่เป็นพี่เลี้ยงในการพัฒนาฝีเท้าทั้งคริสเตียโน โรนัลโด บรูโน่ แฟร์นันเดส และปอล ป็อกบา อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้สำหรับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ เพราะบางทีโชคชะตาและวาสนากับเวลาที่ถูกต้อง จะทำให้เด็กคนหนึ่งได้ฉายแววกับปีศาจแดงมากขึ้น ในเกมที่ไม่หนักมากและโปรแกรมฟุตบอลถ้วย ซึ่งเจมส์ดักเกอร์ที่หนึ่งจากเทเลกราฟระบุว่ามีโอกาสที่อามัดจะได้ย้ายทีมแบบยืมตัวในช่วงเดือนมกราคมแทน วารานพูดถึงแฟนๆ ราฟาเอล วารานกองหลังดีกรีแชมป์โลกของแมนยูเต็ดออกมาพูดถึงพลพรรคผีแดงที่ตามไปเชียร์ที่โมลินิวสเตเดียมในเกมเมื่อคืนวันอาทิตย์ หลังเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมคุมแผงหลังเหนียวแน่นทั้งลูกกลางอากาศ การดักสกัด การซ้อนตำแหน่ง ช่วยทีมเก็บคลีนชีทได้เป็นเกมแรกของฤดูกาล วารานพูดถึงแฟนๆที่ตามไปเชียร์ติดขอบสนามว่า เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆ แฟนๆช่วยเราได้เยอะ ระหว่างเกมการแข่งขัน เมื่อรูปเกมมันยากเราต้องการแรงเชียร์จากพวกเขา และพวกเขาก็สนับสนุนเราอย่างเต็มที่ วารานยังได้พูดถึงความแตกต่างในเกมลีกอังกฤษกับที่สเปนด้วยว่าพรีเมียร์ลีกมันเข้มข้นและเร็วมากเมื่อเล่นที่นี่คุณต้องมีสมาธิจดจ่ออยู่กับมัน ผมมาที่ยูไนเต็ดก็เพื่อความรู้สึกแบบนี้แหละ น่าเสียดายที่ต้องเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติไป 2 สัปดาห์ครับ ก่อนที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกจะกลับมาแข่งขันในวันเสาร์ที่ 11 กันยายน หวังว่ายูไนเต็ดจะเกาะกลุ่มนำได้ต่อไป ปีศาจแดงมีความสุขกับลินการ์ด แม้กระแสนักเตะฝั่งขาออกยังมีอย่างต่อเนื่องเพื่อเปิดทางให้กับผู้เล่นหน้าใหม่เข้าสู่ทีม ลินการ์ดได้รับความสนใจจากเวสต์แฮมและทีมขุนค้อนกำลังพยายามอย่างสุดความสามารถในช่วงท้ายตลาด รายงานจากอังกฤษระบุว่ายูไนเต็ดมีความสุขกับเจสซี่ลินการ์ดมากๆ โดยหวังให้เขาสู้เพื่อตำแหน่งภายในทีมต่อไป สิ่งสำคัญคือการได้อยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด แม้เวสต์แฮมจะเป็นหนึ่งในสโมสรที่ต้องการเขาไปร่วมทีมก็ตาม โดยฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันช่วงดึกว่ายังไม่มีการเจรจาขั้นสูงในดิวลินการ์ด และเขาน่าจะอยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อไป ยืนยันดาโลอยู่กับผี ฟาบริซิโอ โรมาโนเทียนหนึ่งยืนยันว่าเดียโก้ ดาโลแบ็กโปรตุเกสจะอยู่กับยูไนเต็ดต่อไปเช่นกัน ก่อนหน้านี้ปีศาจแดงให้ความสนใจคีแรนทิปเปียร์จากแอตเลติโกมาดริดแต่ดิวไม่เกิดขึ้น เนื่องจากทีมตราหมีเรียกค่าตัวสูงเกินไป แล้วเลกุน่าโซชาก็ประทับใจในความมุ่งมั่นของดาโลที่พร้อมสู้เพื่อตำแหน่งของเขา และนักเตะยังสามารถเล่นทั้งแบ็กซ้ายและแบ็กขวา เดี๋ยวเขาจะอยู่กับยูไนเต็ดต่อไป 100% จากการยืนยันของโรมาโน่ทำให้ดิวนักเตะใหม่ในตำแหน่งแบ็กน่าจะปิดประตูเรียบร้อยครับ ต่อกันที่ปีศาจแดงไม่ได้ทุ่มซื้อนักเตะมากที่สุด แม้ซัมเมอร์นี้ปีศาจแดงจะใช้เงินไปเยอะกับดิวเจดอนซานโช และราฟาเอลวารานรวมถึงคริสเตียโนโรนัลโดอีกนิดหน่อย แต่ข้อมูลจากฟีฟ่าระบุว่ายูไนเต็ดไม่ได้ใช้เงินในตลาดซื้อขายมากที่สุด และไม่ติด 5 อันดับแรกด้วยซ้ำ หากมองย้อนกลับไปใน 10 ปีที่ผ่านมา ข้อมูลบ่งบอกว่าระหว่างปี 2011 ถึง 2020 ทีมที่ใช้เงินตลาดนักเตะไปมากที่สุดคือแมนซิตี้ อันดับ 2 คือเชลซี และอันดับ 3 คือบาร์เซโลนา ส่วนปีศาจแดงนั้นอยู่อันดับ 7 เพราะฉะนั้นกระแสข่าวที่ว่ายูไนเต็ดใช้เงินเยอะเกินไปในช่วงที่ผ่านมานั้นไม่เป็นความจริง มันดูจากภาพรวมทั้งหมดตลอด 10 ปี และพวกเขาพยายามปั้นนักเตะดาวรุ่งอยู่เสมอเพื่อค้นหาเพชรเม็ดงามที่รอวันเฉิดฉาย ซึ่งในยุคของโซชานั้นนักเตะที่ทำได้ยอดเยี่ยมมากๆคือเมสันกรีนวูดผลผลิตจากอะคาเดมี่ของเราเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจ คาวานี่ไม่กลับบ้านช่วงพักเบรกทีมชาติ ยืนยันอย่างเป็นทางการจากเว็บไซต์สโมสรระบุว่าเอเดสัน คาวานี่ถูกกำหนดให้อยู่ในอังกฤษในช่วงพักเบรกทีมชาติ 2 สัปดาห์ โดยทีมชาติอุรุกวัยตัดสินใจไม่เรียกตัวท่านนายพรานติดทีมชาติในโปรแกรมฟีฟ่าเดย์หนนี้ เนื่องจากเงื่อนไขโควิด -19 และให้หลุยส์ ซัวเรสนำทัพแทน เพราะสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศแถบอเมริกาใต้ยังคงรุนแรง ซึ่งอังกฤษมีข้อกำหนดเป็นพื้นที่สีแดง ถ้านักเตะกลับไปต้องกักตัวเป็นเวลา 10 วัน ก่อนจะกลับมาซ้อมร่วมกับทีมได้ ซึ่งถือเป็นเรื่องดีมากเพราะคาวานี่จะมีส่วนสำคัญในช่วงโปรแกรมโหดหลังเดือนกันยายนเป็นต้นไป ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจะเริ่มแข่งขันแล้ว และการสู้ศึกในพรีเมียร์ลีกก็จะเข้มข้นสุดๆ โรนัลโดตรวจร่างกายผ่านฉลุยรอเปิดตัวทางการ การเปิดเผยของฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันว่าคริสเตียโน โรนัลโดผ่านการตรวจร่างกายที่กรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกสเรียบร้อยแล้ว การเซ็นสัญญาผ่านไปด้วยดี พร้อมกับเอเย่นต์ส่วนตัวอย่างคอเก้เมนเดส นักเตะเซ็นสัญญาถึงปี 2023 โดยทุกฝ่ายคาดหวังให้โรนัลโดได้มีส่วนร่วมในเกมพบกับนิวคาสเซิลวันที่ 11 กันยายนหลังพักเบรกทีมชาติ ซึ่งนักข่าวในอังกฤษหลายคนระบุว่าสโมสรจะประกาศอย่างเป็นทางการ เปิดตัวคริสเตียโน โรนัลโดในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ซึ่งคาดว่าจะอยู่ในช่วงวันอังคาร พุธหรือพฤหัสบดี และหลายฝ่ายเชื่อว่าจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ ก่อนที่โรนัลโดจะไปช่วยทีมชาติโปรตุเกสในช่วงฟีฟ่าเดย์ เจมส์ไปกลางรับมา รายงานช่วงดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาบางท่านอาจจะรู้สึกเสียดายหรือบางท่านอาจจะคิดว่าเหมาะสมแล้วสำหรับดีลการย้ายไปร่วมทีมลีดยูไนเต็ดของดานิเอล เจมส์มีการยืนยันจากฟาบริซิโอ โรมาโนว่าเจมส์บรรลุข้อตกลงย้ายไปร่วมทีมยูงทองโดยสัญญาถาวรค่าตัว 24 ล้านปอนด์หรือประมาณ 28 ล้านยูโร การตรวจร่างกายจะมีขึ้นในวันใหม่ และการประกาศจากทั้งสองสโมสรจะตามออกมาครับ เจมส์นับว่าเป็นนักเตะที่ทุ่มเทสุดหัวใจคนหนึ่ง เขาน่าจะเหมาะมากๆกับทีมอย่างลีดส์ของมาเซโล เบียลซาที่ดึงศักยภาพนักเตะออกมาได้ดีกับโอกาสลงสนามต่อเนื่อง หลังเจมส์ย้ายออกไปทำให้กระแสข่าวมิดฟิลด์ตัวรับแรงขึ้นแน่นอนครับ เพราะเงินที่ยูไนเต็ดได้มารวม 30 ล้านนั้น บวกกับเงินในคงคลังที่มีอยู่เดิม จะทำให้ปีศาจแดงมีงบประมาณพอในการเสริมมิดฟิลด์คนใหม่ อยู่ที่จะเอาหรือไม่ในวินาทีสุดท้าย มีการพูดถึงอีบิซูมาที่มาแรงในช่วงท้ายตลาดครับ และถูกมองว่าจะเข้ากับยูไนเต็ดได้ดี หลังตั้งแต่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดปัจจุบันอย่างไบรตัน ส่วนอีกคนที่ยังแรงต่อเนื่องคือรูเบน เนเวส ที่หลายสื่อยกให้เป็นดีลที่ต้องลุ้นจนถึงปิดตลาด หลังมิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสประเดิมสนามในซีซั่นนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมกับวูฟและได้รับการยืนยันว่ามีความเหมาะสมกับยูไนเต็ดมากๆ ดีกว่าขยับดอนนี่ฟานเบกลงมายืนต่ำ เพราะดอนนี่นั้นถนัดเกมรุกมากกว่า โอเลกุนาโซชาและบอร์ดบริหารต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วสำหรับดีลขาเข้า หลังขายดานิเอล เจมส์ถาวรได้แล้วโค้งสุดท้ายปีศาจแดงจะได้มิดฟิลด์ตัวรับหรือไม่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับ สามารถติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้1ช่องทางที่เพจและช่องมาดามแมนยูลิงก์อยู่ใต้วิดีโอ พร้อมทั้งพูดคุยกับผมส่วนตัว และเพื่อนๆแฟนผีแดงได้ที่กลุ่ม Open Chat ลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นกัน ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน หวังแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับสนับสนุนโดย Candid Cafe ร้านคาเฟ่สุดพิเศษสำหรับทุกคน อร่อยถูกใจทุกเมนูในราคามิตรภาพ ใกล้สนามบินจังหวัดขอนแก่น โทร 089-944-6836
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย